อีที่แรกโทรไปบอกว่าเห็นต้นข้าวแล้วมันเป็นไงพี่
โอ้มันชะลูดมันแตกยาว ได้ฉีดได้สามวันหรือสี่วันมันมันแตกยอดยาวแบบตกใจเลยว่าอุ้ยข้าวทำไมขนาดนี้มัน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 พุ่งขนาดนี้
<laughs> ก็เลยตก สวัสดีครับผมผมดีเจธัญญะครับวันนี้ผมมาลุยทุ่งมาดูข้าวครับข้าวสวยๆนะครับอันนี้พันธุ์อะไรนะพี่
พันกขห้าเจ็ดจ้ะ
พันกขห้าเจ็ดนี่อันนี้ข้าวกี่วันแล้วครับ
จ้ะ ครบเดือนวันที่แปดอะจ้ะ
อ๋อก็เกือบเดือน ข้าวครบเดือนวันที่แปด
จ้ะ ที่ฉีดยาฟูฉันฉีดยี่สิบห้าวัน
อ๋อฉีดไปยี่สิบห้าวันทีละอันนี้ก็เกือบเดือนละ
จ้ะ จ้ะ
โอเค เนี่ยต้นขาวต้นแข็ง ต้นใหญ่ต้นยาวดูรากนี่นี่ดูรากนี่ รากใหญ่รากยาวมากนี่วันนี้ผมมาลงพื้นที่ดูนาดูข้าวครับอันนี้เป็นข้าวของคุณพี่อะไรครับเนี่ย
ธนพรชนกจ้ะ
พี่ธนพรชนกนามสกุล
ศรีโพโตจ้ะ
บ้านอยู่บ้านอะไรครับ
อยู่บ้านกกแรดจ้ะ
บ้านกกแรดตำบล
จ้ะ ตำบลกกแรดจ้ะ
อำเภอ
อำเภอกงไกรลาศ
จังหวัด
สุโขทัยจ้ะ
โอเคเป็นคนที่เอายะฟู่มาฉีดแล้วข้าวมันดีขนาดนี้ก็เลยลงมาดูว่ามันเป็นยังไงอีที่แรกโทรไปบอกว่าเห็นต้นข้าวแล้วมันเป็นไงพี่
โอ้มันชะลูดมันแตกยาว ได้ฉีดได้สามวันหรือสี่วันมันมันแตกยอดยาวแบบตกใจเลยว่าอุ้ยข้าวทำไมขนาดนี้มัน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 พุ่งขนาดนี้
<laughs> ก็เลยตกใจว่าทำไมมันแตกกอดีแตกยอดดีขนาดนี้
จ้า จ้า จ้า
เออเนี่ยข้าวมันงามนะครับเพราะว่าใช้ยาฟู่
จ้า
ฉีดไปกี่ครั้งนะพี่
ฉีดครั้งเดียวเองจ้ะ
ฉีดยาฟู่ไปครั้งนึงได้ดีขนาดนี้
จ้ะ
แล้วเป็นไงพี่พอรู้ว่าถ้าข้าวมันดีอย่างเงี้ยชื่นใจไหม
ก็ ชื่นใจ
เคยใช้ยัง
ไม่เคยใช้
นี่เพิ่งฉีดไปครั้งแรก
จ้ะ
แล้วดีใจขนาดนี้นะ
จ้ะ <laughs> มาเห็นมันแตกแขนงเลยอยากจะซื้ออีกสองกล่องเนี่ยจ้ะ
เออแล้ว เออวันนี้ก็เลยเอามาอีกสองกล่องนี่นะครับสองกล่องเลยนี่อ่ะถือคนละกล่องนี้
จ้ะ จ้ะ
วันนี้ก็เลยสั่งมาอีกสองกล่องเพื่อที่จะเอามาฉีดซ้ำอันนี้จะฉีดวันไหนพี่
จ้ะ พรุ่งนี้จ้ะ
จะฉีดพรุ่งนี้แล้วนะ
จ้ะ
เออแล้วถ้าเกิดว่าคนที่อยู่บ้านกกแรดนี่อยากรู้อยากเห็นว่ากล่องยาฟูเป็นยังไงมาดูได้ไหมเนี่ย
ได้จ้ะ
ไปดูที่บ้านได้ไหม
อยู่ที่บ้านแก่งหลวงเลยจ้ะ
อ๋อ
บ้านอยู่ติดวัดแก่งหลวงมงคลธรรมเลยจ้ะ
อ่าบ้านอยู่ติดวัดแก่งหลวงมงคลธรรมอยากรู้อยากเห็นก็เข้าไปดูนะ
จ้ะ
แล้วถ้าเกิดเขาบอกเอ้ยอยากจะเห็นข้าวจังเลยว่ามันงามขนาดไหนเนี่ยมาดูที่นาได้ไหม
มาดูที่นาได้เลยจ้ะ
นาตรงนี้เขาเรียกอะไรนะคลองอะไรเนี่ย
บ้าน บ้านทำไม่ไกลจ้ะ
บ้านท่าไม้ไกลอยู่ติดคลองเส้นนี้เลยหรือว่าจะเข้าไปที่บ้านก็ได้แล้วก็ค่อยมาที่นานะ
จ้ะ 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 จ้ะ
ยืนยันว่าฉีดเองจริงๆแล้วข้าวก็ทะลึ่งตึงตังพุ่งขึ้นผิดหูผิดตาเลย
จ้ะฉีดเองเลยจ้ะ <laughs> จ้ะ <chuckles>
เอ อ ทีแรกก็ตกใจว่าข้าวมันเป็นอะไรใช่ไหม
ใช่ ตกใจมากเลยว่าข้าวเป็นอะไรทำไมมันชะลูดยาวขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ แล้วพอรู้ว่ามันดีอย่างนี้ได้ชื่นใจไหม
จ้ะชื่นใจ <chuckles>
ชื่นใจเนาะ แล้วถ้าพันธุ์นี้เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเคยปลูกไหมเอออันนี้มันแตกดี
ถ้าถี่มันจะไม่แตกแขนงมันจะไม่แตกแขนงแบบนี้
เออเออ ครับ
จ้ะต้องให้ห่างกว่านี้มันถึงจะแตกนี่โอ้โหมันเห็นไหมกำลังแตกเลยเนี่ย
ขนาดหวานถี่ขนาดนี้ยังแตกแขนงดีขนาดนี้นะเออ
จ้ะ จ้ะ
ปกติแล้วคนที่เขาทำกันเนี่ยไร่นึงเขาได้กี่ถังข้าวเนี่ย
อืมฤดูนี้ก็เกียนนึงแต่ถ้าแปดสิบเก้าสิบก็ตายตัว
ตายตัวก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ถังเต็มที่ก็เกียนนึง
จ้ะ จ้ะ
แล้วเราลองมาพิสูจน์กันดูว่าถ้าฉีดยาฟู่สักสองครั้งเนี่ยนะ
จ้ะ
มันจะได้เกินเกียนหรือเปล่า
จ้ะ <chuckles>
แล้ววันที่เกี่ยวแล้วก็โทรหากันอีกทีเนาะ
จ้ะ
เออวันนี้ยืนยันว่าใช้เองจริงใช้แล้วก็ชื่นใจจริง
จ้ะ
เอาละครับวันนี้ผมได้ลงมาดูต้นข้าวแล้วผมเห็นแล้วผมก็ชื่นใจแทนชาวนาจริงๆนะครับว่าต้นข้าวนี่มันใหญ่ต้นข้าวมันแข็งและต้นข้าวมันยาวแล้วขนก็แข็งด้วยนะครับแตกกาบแตกกอดีมากรากนี่ยาวเลยนะครับเนี่ยผมเห็นข้าวข้าวยังไม่ถึงเดือนนะขนาดเนี้ย เนี่ยครับน่าชื่นใจ อย่างเนี้ยครับถึงอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเอายาฟู่ไปฉีดแล้วถ้าหากว่าใครที่อยู่แถวนี้อยากรู้อยากเห็นก็มาดูก่อนก็ได้นะครับอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะได้ข้าวเยอะๆปีนี้ขอให้ได้เกินเกณฑ์นะพี่นะ
จ้ะ <chuckles>
เออแล้วเรามาดูกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับนี่แหละใช้ยาฟู่มันดีจริงๆฝากบอกต่อๆกันด้วยเนอะ แล้วก็ฝากพี่ไว้นะครับถ้าหากว่าใครมาก็บอกให้เล่าให้เขาฟังหน่อยว่าใช้ยาฟู่มันดีจริงๆครับผมขอบคุณมากๆครับ
จ้ะ <chuckles> จ้ะ จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ